เขาบอกว่าการที่เรามีความสามารถนะฮะเราต้องกำกับด้วยวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ ถ้าเรามีความสามารถแต่ว่าเราไม่มีกำกับด้วยวิสัยทัศน์ เราก็ทำให้เราเหนื่อยไม่สิ้นสุดครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกครับนะครับ วันนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับนะฮะอาจจะได้รับข้อมูลดีๆนะฮะเงินในกระเป๋าพวกเราแหละนะครับ ยิ่งถ้าเราได้รู้ที่มาของเงินทุกทุกข้อเลยนะ บอกเลยผมเรียนเลยว่าทุกคนในห้องนี้นะครับ จะเป็นมนุษย์เงินล้านภายในไม่กี่เดือนนี่แหละนะครับนะฮะทำไมผมจึงเรียกแผนรายได้นะครับแบบ Smart Plan นะเป็นแผนที่ง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะเราสร้างเพียงแค่สองสายงานเท่านั้นเอง แต่มัน Infinity Level นะครับมันลึกไม่จำกัดนั่นเองครับทำให้เราสามารถที่จะรับเงินเนี่ยนะครับแบบโอ้โหไร้ขีดจำกัดเลย เป็นแผนที่ผมเรียกเลยว่าในยุคที่สุดในยุคนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องดูครับว่านี่ครับคือแผนของเราเนี่ยนะครับ เป็นแผนรายได้เป็นแผนพันล้านเลยนะครับ ผมจะเรียกว่าหมื่นล้านก็ได้เนาะแต่ว่าวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นแผนพันล้านนั่นเองครับทีนี้มาดูนะครับว่าแผนของเราเป็นแผนเรียกว่า Turbo Hybrid นะครับเป็นแผนผสมผสานให้เราได้เงินเยอะสุดเลยนะฮะ เยอะขนาดไหนบ้างมาดูฮะเทอร์โบแรกเลยครับเทอร์โบแรกเราเรียกว่า Turbo Binary นะครับ อย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็น smart plan ฮะง่ายมันไม่เทอะทะนะครับ สร้างเพียงแค่สองสายงาน ลึกไม่จำกัดนะครับ แบบไร้ขีดจำกัดเลยนะฮะ และที่สำคัญมากกว่านี้ โครงสร้าง binary ทำให้เราได้เงินไวครับ ไวแบบไหนครับ ทุกสัปดาห์ได้เงิน หนึ่ง เดือนมีอยู่สี่สัปดาห์นะครับ บอกเลยนะครับ สามารถรับได้ไร้ขีดจำกัดนะครับ อันนี้เนาะแบบไม่มี limit นั่นเองครับอยู่ที่เราเนาะแต่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่นะครับ มีหลาย ๆ บริษัทที่อยู่ในโครงสร้างแบบนี้แต่ทำไมไปไม่ไกลครับ เราเลยต้องมีเทอร์โบที่สองครับมาเก็บตกครับ อันนี้รับเป็นรายเดือนนะครับ ไม่มี limit เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าในเทอร์โบที่สองนี่ก็จะมีจุดอ่อนเหมือนกัน พวกนี้มีรูรั่วอยู่เขาเรียกเก็บตกด้วยเทอร์โบที่สามเรียกว่า breakaway นะครับ อันนี้เราเก็บตกทั้งหมดเลย จะเห็นว่าทำไมบริษัท เอ เอฟ เอส เรานั้นมีรายได้ทั้งทั้งสิบเอ็ดข้อนะครับ ยังไม่รวมท่องเที่ยวนะครับ ถ้ารวมก็ สิบสอง ข้อทีเดียวนะครับ ที่เราจะได้นะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจนะวันนี้ผมจะเจาะลึกเลยนะครับ แต่ยังไม่ลึกมากนะแค่ลึกระดับกลางๆนะครับ มาดูนะนะครับ แน่นอนครับ จุดเริ่มต้นก็ต้องมีครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับเดือนล้านใครๆก็ทำได้ ไม่ต้องรอชาติหน้านี่ผมฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณทำถูกวิธีนะ หมายความว่าทำไม่หยุดนะฮะแล้วทำต่อเนื่องอย่างที่ผมกับผู้นำของเราที่ทำแบบนี้จึงมีผลลัพธ์อย่างนี้นะครับอ่านะครับ ตามผมมาอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่าวันนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของบริษัท เอ เอฟ เอส แล้วจะมีตำแหน่งเริ่มต้นอยู่ สี่ตำแหน่งครับ ก็มีระดับ Silver นะครับ แล้วระบบเราจะดูที่คะแนนเป็นเกณฑ์นั่นหรือ ซี วี เรื่องนั่นเอง ซี วี ก็คือเป็นตัวที่กำหนดรายได้ของเรานั่นเองครับสำหรับเริ่มต้นก็คือตำแหน่งธุรกิจครับ นักธุรกิจระดับ Silver นะครับ ระบบก็จะดูที่ หกสิบ คะแนนเป็นเกณฑ์ครับ มากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าต่ำกว่านี้เราก็ยังไม่เป็นนะครับ นักธุรกิจระดับที่สองเรียกว่าตำแหน่งแพลทินัมนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องสองร้อย ซี วี ขึ้นไปตามกว่านี้ก็ยังไม่เป็นนะครับและตำแหน่งนักธุรกิจระดับที่สามเรียกว่าตำแหน่ง Emerald นะครับห้าร้อย ซี วี ขึ้นไปครับตามกว่านี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะและตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งนักธุรกิจที่เราสามารถเลือกได้คือตำแหน่ง Diamond นะครับก็คือแปดร้อย ซี วี นั่นเองครับแล้วแต่สินค้าว่าเราจะเอาอะไรนะครับที่นี่สำคัญมากครับตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคือตำแหน่ง Diamond นะครับผมเรียนเลยเนาะตำแหน่ง Diamond ทำให้เราสามารถรับรายได้สูงสุดในการเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อเราเป็นตำแหน่งแล้วปั๊บคุณสามารถรับรายได้นะครับจากบริษัท เอ โฟร์ เอส นะฮะตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่รับเป็นรายสัปดาห์นะครับเห็นไหมฮะข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบรับเป็นรายเดือนครับนะฮะซึ่งปัจจุบันก็มีผู้นำของเรานะฮะรับไปแล้วนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดข้อนะครับรับหมดแล้วก็มีสามรหัสตัวนี้ที่รับทั้งหมดนะเนาะเกือบสิบกว่ารหัสนะครับที่รับอย่างนี้นะครับแล้วเราจะรับยังไงบ้างมาดูนะครับเริ่มต้นจากการที่เรานะครับหนึ่งก็คือซื้อสินค้าในราคาเท่ากันครับไม่มีส่วนต่างเลยนะผมว่าผมที่อยู่มาประมาณห้าปีปัจจุบันผมเจ็ดปีนะครับผมก็ซื้อในราคาต้นทุนเริ่มอย่างนี้ครับก็คือถ้าเป็นโรยออยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ราคาหน้ากล่องที่ สองพันห้าร้อย นะครับและราคา โฟร์ทรี นะครับราคาต้นทุนที่ สามพันห้าร้อย สำหรับแรกเข้านะครับแต่สำหรับคนที่เป็นธุรกิจเดิมอยู่แล้วนะครับคนที่มาก่อนแล้วก็สามารถซื้อได้ในราคา สองพันห้าร้อย เห็นไหมครับแสดงว่าทุกคนมีราคาต้นทุนเท่ากันครับไม่ได้มีส่วนมากหมายถึงว่าไม่ได้มีส่วนที่จะได้ราคา discount มากกว่านะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มสู่นะครับอ่าเรียกว่าค่าแนะนำแล้วนะครับข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับมีหลายท่านนะครับที่เริ่มต้นที่ตำแหน่ง Silver นะครับแล้วก็เป็น Silver แบบลายครามเลยก็มีนะครับเพราะไม่เข้าใจทำให้เราขาดทุนนะครับทีนี้ยกตัวอย่างครับการที่เราเริ่มต้นที่ตำแหน่ง Silver เราสปอนเซอร์ตำแหน่ง Silver นะครับตำแหน่งเดียวกับเราเนี่ย Silver บริษัทก็จ่ายให้เราเท่ากันนะครับเพราะทุกท่านก็จะได้ราคาเท่ากันนะครับในราคานักธุรกิจนะครับเห็นไหมฮะแต่ถ้าเราไปสปอนเซอร์ตำแหน่งแพลทินัมนะครับคุณจะได้รับทันทีครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับมาจากสองร้อยคะแนนนะครับถ้าเป็นตำแหน่ง Emerald ก็คือ สามพันห้าร้อย นะครับมาจากคะแนนที่เท่าไหร่ครับห้าร้อย ซี วี นั่นเองครับและตำแหน่ง Diamond ก็คือแปดร้อย ซี วี คุณจะได้รับ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับอันนี้แค่ระดับพื้นฐานนะครับบางท่านอาจจะได้มากกว่านี้เพราะว่าสินค้าอาจจะซื้อเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับและที่สำคัญมากกว่านี้สามารถแนะนำได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับนี่แหละครับที่สุดยอดมากเลยครับการที่เราสามารถที่จะมีความขยันมากก็ได้มากขยันน้อยก็ได้น้อยไม่ขยันก็ไม่ได้ตังค์ครับอันนี้บริษัทแฟร์สุดนะครับแล้วที่สำคัญมากกว่านี้นะครับมาดูโครงสร้างมันครับที่ทำให้หลายท่านเป็นมนุษย์เงินล้านแบบอัตโนมัติเลยนะครับนี่แหละครับที่หลายท่านไม่เข้าใจว่าอ๋อทำไมดรผมจะเป็น Silver ได้ไหมได้ครับบริษัทไม่ได้ห้ามเราไม่ได้บังคับเรานะครับถ้าคุณเป็น Silver คุณจะได้ค่าขยายธุรกิจและค่าแนะนำเนี่ยชั้นเดียวถ้าคุณเป็นตำแหน่งแพลทินัมนะครับคุณจะได้ค่าขยายธุรกิจสองชั้นก็คือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นธุรกิจระดับ Emerald นะครับคุณก็จะได้รับลิขสิทธิ์ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเขาเป็นตำแหน่ง Diamond ล่ะครับคุณจะได้รับค่าขยายธุรกิจ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ย่อมมากกว่าแค่ชั้นเดียวนะครับถูกไหมครับอามาดูนะครับโครงสร้างของเรานะเป็นโครงสร้างที่เราสามารถโตด้วยกันเองได้เป็นโครงสร้างที่สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับอามาดูเลยนะครับนี่คือตัวเรานะครับมองตัวเองเป็นเกณฑ์เลยนะครับสมมติวันนี้เกิดเราคนแรกที่สมัครวันนี้เลยและก็นึกถึงเพื่อนเราญาติเรานะครับหรือว่าที่เราหวังดีเขาอยากให้เขาสำเร็จกับเราครับคนแรกโอเคนะครับสมัครเลยครับเป็นนักธุรกิจระดับ silver นะฮะสมมติต่อด้านซ้ายเราแล้วกันนะครับแน่นอนครับบริษัทเขาจ่ายให้เราเท่าไหร่ครับสี่ร้อยยี่สิบบาทครับแล้วคนนี้นะครับก็ซื้อสินค้าในราคาเท่าเรานะครับก็คือสมัครสามร้อยซื้อ Royal Oil ประมาณสามกระปุกนะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับบริษัทเอฟจ่ายลิขสิทธิ์ให้เราครับเรียกว่าค่า ขยายธุรกิจครับแค่ชั้นลูกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับต่อมานะครับเรามีคนที่สองแล้วก็ต่อด้านขวามืออย่างนี้นะคือด้านขวามือผมเนาะคนคนนี้นะครับเป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะครับเขาอาจจะ สมัครธุรกิจระดับแพลทินัมครับแพลทินัมคือสองร้อย ซี วี นะครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราบริษัทจ่ายเราวันนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับเห็นไหมครับทีนี้เรามีคนที่สามขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถต่อให้สายสามได้นะครับเพราะเราใช้ binary ให้เราช่วยกันเป็นทีมนะครับหลังจากนั้นเราก็แนะนำครับต่อใต้โครงสร้างหมายเลข S นะครับคือ Silver เองครับแต่เป็นลูกเรานะฮะเพราะเราเป็นผู้สปอนเซอร์ตรงครับเมื่อสปอนเซอร์ตรงปั๊บระบบก็จะสแกนเจอปั๊บเป็น Gen หนึ่งอะไรแล้วบริษัทก็จ่ายให้เราครับเพราะคนนี้เป็นตำแหน่งอะไรครับ Emerald ครับก็คือ สามพันห้าร้อย บาทครับยังไม่หมดนะเออเราเป็นคนที่สี่ด้วยถูกไหมครับคนที่สี่ปั๊บนะครับพอสปอนเซอร์มาก็ต่อนะครับเพราะว่าเราต้องวางโครงสร้างตัวเองให้เป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้ครับเพราะคนนี้เอิญคนนี้เนี่ยเป็นคนที่นะครับมีอ่าเป็นคนมีวิสัยทัศน์ครับและพร้อมด้วยการเงินครับเขาเป็นตำแหน่ง diamond เลยว่าเขาเอาจริงกับเราครับนะฮะไม่แน่นอนครับเมื่อเขาเป็นตำแหน่ง diamond นะครับบริษัทก็จ่ายให้เรานะครับก็คือ ห้าพันหกร้อย บาทครับแต่ยังไม่หมดสิครับเผอิญนาย S เข้ามาเขามาฟังแผนแบบนี้แหละเขาก็ตื่นเต้นนะอยากจะมีรายได้เหมือนกันครับสปอนเซอร์คนครับนาย S คนนี้อยู่ที่อยู่คนนี้ครับนะฮะคนนี้ครับนาย S นะครับนี่ครับนาย S คนนี้เขาก็แนะนำคนครับต่อด้านนี้เลยครับเห็นไหมฮะตอบแต่ว่า connection ดีครับไปแนะนำนะฮะหรือว่าสปอนเซอร์ตำแหน่ง diamond ครับบริษัทก็จ่ายเขาด้วยนะครับเท่าไหร่ครับ ห้าพันหกร้อย เท่าเราทุกตำแหน่งสามารถแนะนำได้หมดครับเป็นข้อดีของ เอ เอฟ เรามากเลยครับนะฮะต่อมานะครับเปิดคนนี้ครับคือตำแหน่งคนที่เป็นตำแหน่งแพลทินัมครับก็ไปแนะนำเพื่อนเหมือนกันนะครับแต่คนนี้สมัครเป็นอะไรครับตำแหน่ง emerald ครับบริษัทก็จ่ายให้แพลทินัมนะครับเท่าไหร่ครับ สามพันห้าร้อย บาทครับแล้วก็จ่ายให้เรา สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเห็นไหมเพราะเป็น gen สองแล้วเนาะอ่า diamond ก็เหมือนกันเราก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเท่ากับห้าร้อยหกสิบ บาทครับเห็นไหมครับแล้วจ่ายให้นายเอสด้วยนะครับถูกไหมครับนี่คือระบบที่สุดยอดมากๆครับยังไม่หมดนะครับบังเอิญนะฮะ diamond คนนี้เหมือนกันเขาก็มีเพื่อนเหมือนเราครับเขาก็แนะนำนะครับถูกไหมครับนะพอแนะนำตำแหน่ง emerald นะครับบริษัทก็จ่ายให้ครับจ่ายให้ใครจ่ายให้คนที่เป็นตำแหน่ง diamond นี่แหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ ทีนี้พอจะมาจ่ายให้คนนี้ครับเปิดคนนี้เขาเป็นตำแหน่ง silver ไม่มีสิทธิ์รับได้นะครับ นี่แหละทำไมต้องเป็นตำแหน่งอัปเกรดตัวเองให้เร็วขึ้นครับ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง silver เหมือนเดิมคุณไม่มีสิทธิ์รับในข้อนี้นะครับ เพราะคุณได้แค่ gen เดียวบริษัทก็จะพัด pass มาแล้วตรงนี้ครับ เราจะรับ สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับนะ สองเปอร์เซ็นต์ของอิมอรอนนะครับนี่ครับเหมือนกันครับอิมอรอนคนนี้ก็ไปแนะนำคนเพิ่มนะครับเขาเป็น diamond เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็คือบริษัทเอฟก็จ่ายให้คนนี้นะครับ ห้าพันหกร้อย แล้วก็จ่ายให้แพลตินัมห้าร้อยหกสิบ แล้วก็จ่ายให้เราด้วยครับเห็นไหมครับห้าร้อยหกสิบเหมือนกัน เท่ากับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคนนี้นะครับ สามารถแนะนำได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับ และทุกคนก็มีสิทธิ์วางได้ซ้ายและขวาของตัวเองเท่านั้นนะครับ เราจึงเรียกแผนได้ว่าเป็น Infinity Level นะครับ แนะนำลึกไม่จำกัดนะครับเราคิดดูนะครับลองจินตนาการดูนะเฉพาะข้อที่สองอย่างเดียวยังรับไม่มี limit เลยนะครับ ทุกคนก็จะรับได้ตามตำแหน่งตัวเองฮะสูงสุดก็คือสี่ generation แบบ completion นะครับ ยังไม่หมดนะฮะ เนื่องจากว่าแต่ละท่านนี่มันก็ยังมีคะแนน มันยังมีคะแนนมาใช่ทีนี้ผมจะสรุปให้ดูตัวเลขว่าถ้าเราเป็น diamond นะครับ และถ้าสมมุติว่าทุกคนเป็น diamond แบบเรามาดูตัวเลขที่จะเกิดขึ้นที่บริษัท เอ เฟส จ่ายให้เรานะครับ อ่า ตามผมมาครับ นี่ครับ นี่คือโครงสร้างแบบนี้นะครับ มาดูนะครับ การที่เราจะเติบโตตรงในโครงสร้างแบบนี้มันไม่ใช่เติบโตได้วันเดียวนะมันใช้เวลานานกันนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเราตั้งเป้าหมาย สาม ปีนะครับ หนึ่งพัน วันนะฮะลองเรามาดูซิว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายแบบนี้ สมมุตินี่คือตัวเรานะครับ คนแรกนะฮะด้านซ้ายมือนะครับนะก็เราก็จะมีทุกคนก็จะมีซ้ายกับขวานะครับเหมือนกันนะครับ คนแรกครับก็คือตัวเรานะครับ แนะนำด้านซ้ายแบบนี้ครับ คือใน A เข้ามาใน B เข้ามานะครับ ขณะที่เรากำลังคัดคนอยู่นะครับใน A ใน B เขามีเพื่อนนะครับเขาก็แนะนำไปแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเจนสองแล้วเนาะเราจะได้ค่าแนะนำตามข้อข้อมูลก็คือ ถ้าเป็นลูกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น gen สองคือ สองเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับถ้าเป็น gen สามก็ สองเปอร์เซ็นต์กันนะ ทีนี้เรามีมีเพื่อนอีกแล้วแล้วก็สปอนเซอร์แล้วก็ต่ออย่างนี้ครับด้านซ้ายมือนะครับนาย C ก็คือลูกเราอีกแล้ว ถ้าว่าลูกเราก็จะมาซ้อนในโครงสร้างของด้านซ้ายมือเห็นไหมครับใต้ใน A ถูกไหมครับนี่ไม่หมดนะครับบังเอิญเราหาคนเพิ่มเราก็ต่อฝั่งด้านขวาด้วยนะฮะหรือว่านะครับเป้าหมายของเราต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้ครับแสดงว่าเรามี gen ลูกเราประมาณสี่คนละขณะที่เรากำลังค้นหาอยู่ปั๊บนะครับก็จะมีนาย C ก็แนะนำไปด้วยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนาย C นะฮะเข้าไปแนะนำไป ทีนี้เราก็จะเจอเพื่อนอีกแล้ว แล้วก็สปอนเซอร์ก็ต่อตรงนี้ครับนะเห็นไหมครับพอต่อมาแบบนี้นะครับ แสดงว่านะครับนี่ฮะใน E ครับก็คือลูกเราอีกแล้ว แสดงว่าลูกของเราปัจจุบันมีอยู่ประมาณซ้ายสามขวาสองนะครับ เนื่องจากว่าเราก็สปอนเซอร์เพิ่มครับเห็นไหมครับพอเป็นแบบนี้นะครับใน F แสดงว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วในเดือนนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นธุรกิจที่สุดยอดมากๆครับ ผมได้ฟังครั้งแรกนี่นะครับ ผม นอนไม่หลับเจ็ดวันนะครับบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะ แสดงว่า แซงกันได้ ทุกท่านได้เห็นในโครงสร้างไหมฮะเราสามารถแซงใน A ได้ใน C เห็นไหมครับเป็นธุรกิจที่สุดยอดมากๆนะครับทุกคนก็ action แบบนี้ฮะในระหว่างนี้เราจะได้ค่าแนะนำ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามของเรานะฮะ Gen สี่ของเรานะครับนะฮะและทุกคนก็สามารถที่จะทำแบบเราได้หมดครับเพราะทุกคนก็คือสามารถวางได้ซ้ายสุดขวาสุดได้เท่านั้นก็เหมือนกับเรานี่แหละนะครับเห็นไหมครับเพิ่มไปเลยครับซ้ายสี่ขวาสี่แบบนี้ครับเพราะเราตั้งเป้าที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับแล้วก็ทำเป็นคนซูเปอร์สตาร์ไปเลยนะครับอย่าลืมว่าถ้าถ้าเราทำแบบนี้ภายในสิ้นปีนี้นะครับผมทุกท่านในห้องนี้เป็นว่าที่ วี พี ทุกท่านนะครับกดสี่ห้าสี่ให้ตัวเองด้วยนะครับนะครับนี่คือระบบของ เอฟ เรานะครับแนะนำลึกไม่จำกัดนะครับอันนี้สุดยอดมากๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะรับรายได้ต่อยังไม่หมดนะครับที่นี่คือเพดานนะครับเพดานคืออะไรนะครับเพดานคือรายได้ของเรานะครับเพราะอย่างยี่ห้ออื่นก็มีแบบนี้นะครับแบรนด์อื่นนะแต่ว่าเขามีเพดานที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับหนึ่งล้านกว่าๆนะครับแต่ของ เอ เอฟ เรามี maximum เพดานเราเท่าไหร่ครับสิบล้านห้าแสนทุกท่านลองจินตนาการดูอีกประมาณสักหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีข้างหน้าดูสิครับถ้าในโครงสร้างนี้นะครับทุกท่านสามารถรับรายได้ที่นี่ basic เดือนล้านนะผมเรียนแล้วได้แน่ๆครับเพราะว่าถ้าท่านเป็น วี พี นะครับทุกท่านสามารถรับอย่างนี้ได้หมดนะครับและพยายามเอาตัวเองอยู่ในระบบให้ได้นะครับยังไม่หมดนะครับมาดูในโครงสร้างวิธีจ่ายนะฮะให้เราในในแต่ละสัปดาห์นะครับมาดูครับยกตัวอย่างครับว่าในแต่ละวันนี้นะครับสมมติเราเป็น diamond ใช่ไหมครับและเราก็แนะนำคน diamond ที่มีใช่ห้าขวาห้านี่แหละให้มีสิบคนนี่ครับเรามีลูกอยู่สิบคนสมมุตินะครับว่าทุกคนเป็น diamond หมดเลยนะฮะมาดูนะครับนี่คือ เอ เอฟ จ่ายให้เรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่ครับสิบคนคูณด้วยสิบนะฮะเราจะได้รับลิขสิทธิ์ข้อนี้นะครับค่าแนะนำ ห้าพันหกร้อย ครับแต่คูณด้วยจำนวนสิบคนก็คือ ห้าพันหกร้อย ครับสมมุติเราได้แค่สิบคนเราจะได้ ห้าพันหกร้อย ครับสรุปครับแต่ทีนี้ยกตัวอย่างครับสิบคนนี้ก็ตั้งเป้าหมายแบบเรานะครับใช้ห้าขวาห้าแบบนี้แหละเพราะทุกคนอยากจะได้รถแบบเราครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ทำแบบเราครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าลูกเราสิบคนคนนี้ก็จะได้รับคนได้ครับ ห้าหมื่นหกพัน เท่ากับเรานะครับเพราะก็ทำคนละสิบใช่ไหมแต่เราได้ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพันหกร้อย ก็คือห้าร้อยหกสิบ บาทครับที่บริษัท เอ เอฟ จ่ายให้เรานะครับแต่มันคูณด้วยจำนวนร้อยคนถูกไหมครับการเป็นตำแหน่ง diamond จึงมีความสำคัญมากๆเลยนะครับยังไม่จบแค่นี้สิฮะเนื่องจากว่าเราเป็น diamond บริษัทเขาจ่ายให้เราใน gen สามด้วยสมมุติว่าร้อยท่านนี้ทำแบบ concept แบบกับเราเลยก็จะมี gen สามประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยคนครับแต่คูณด้วยจำนวนต่อคนที่บริษัทเอฟจ่ายให้เราคือคนละหกร้อยอ่าห้าร้อยหกสิบบาทครับแต่คูณด้วยจำนวน หนึ่งพัน รหัสนะครับรับอีกแล้วครับ ห้าแสนหก ครับ รวมทั้งหมดที่เราได้นะครับ ห้าแสนหก ใช่ไหมฮะไม่หมดนะครับสุดท้ายคือ gen สี่ครับ gen สี่เนื่องจากว่า gen สี่ก็จะมี ทำเป็น concept เดียวกันครับหนึ่งต่อสิบครับ เพราะทุกท่านอยากได้รถภายใน สอง ปีนี้แหละนะครับ เมื่ออยากเป็นแบบนี้แน่นอนครับ gen สี่เราจะมีคน หมื่น คนครับ สมมติมี หมื่น คนนะครับบริษัทจะให้เราต่อ หนึ่ง รหัสก็คือห้าร้อยหกสิบ บาทครับ แต่คูณด้วยจำนวนเท่าไหร่ครับ หมื่น รหัสครับ เราจะได้รับข้อนี้ข้อเดียวนะห้าล้านหกครับ รวมทั้งหมดก็จะได้รับเท่าไหร่ครับนี่ครับหกล้านกว่าบาทนะครับชัดมากเลย ที่ถ้าเราเกิดเราเป็น silver ล่ะ คุณแค่รับแค่ gen เดียวนะครับ เห็นไหมฮะแต่ถ้าคนเป็นแพลทินัมรับแค่สอง gen ถ้าคนเป็น emerald รับแค่สาม gen ครับ แต่ถ้าคนเป็น diamond รับทั้งหมดสี่ gen แน่ๆครับ อันนี้ครับที่ผมกับดรเคได้รับข้อนี้ข้อเดียวต่อเดือนก็คือหกหลักนะครับ บอกเลยเนาะ ฉะนั้นปัจจุบันผมแนะนำคนนะฮะซ้ายหนึ่งร้อยขวาหนึ่งร้อยนะครับ ขึ้นไป ฉะนั้นนะฮะทุกท่านสามารถที่จะสปอนเซอร์เยอะก็ดีนะครับ บอกเลยนะครับ อย่าไปมองคนอื่นก็ต้องมองตัวเองเนาะเพราะทุกคนก็คือใครใครได้เราได้ครับ ไม่ใช่ upline ได้หรือว่าอ่าใครได้นะครับเราได้นะครับ นี่คือข้อที่สองครับ ยังไม่หมดนะฮะเนื่องจากว่าคะแนนในกลุ่มมันก็จะมีมนุษย์ภาษาก็จะยกมาจ่ายให้เราในข้อนี้ต่อครับเรียกข้อที่สามครับ ข้อนี้นะฮะจะจ่ายให้เราตามตำแหน่งที่เราเป็นครับ ถ้าคุณเป็น silver นะครับ จะจ่ายให้ทีมอ่อนไม่เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ limit ต่อ ห้า วันไม่เกิน ห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็คืออ่าเนื่องจากว่าเรา fix rate ที่ สามสิบห้า บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง เหรียญก็คือคูณกลับมากลายเป็น หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อ ห้า วันนะครับ ถ้าคูณด้วยจำนวนเดือนครับ หก รอบครับ เราจะได้ข้อนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน บาท มาจากข้อนี้แหละ แต่ถ้าคุณเป็นตำแหน่งแพลทินัมนะฮะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็ไม่เกิน maximum ต่อ ห้า วัน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ไม่เกินถ้าเป็นคูณมาเป็นบาทก็คือไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อ ห้า วันครับ ต่อเดือนก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Emerald นะครับ ก็คูณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ถ้าคูณมาเป็นบาทก็ไม่เกินนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ และก็ต่อเดือนก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ และถ้าเป็นตำแหน่ง diamond นะครับ เห็นไหมฮะทำงานเท่ากันแต่ผลลัพธ์มันต่างนี่แหละ ก็คือต่อ ห้า วันไม่เกิน สองพัน เหรียญนะครับ fix rate ที่เท่ากันครับสามสิบห้าบาทนะครับ ก็คูณกลับไปก็ใกล้ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อ ห้า วัน ต่อเดือนก็คือ สี่แสนนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ คูณได้หกรอบนะครับอย่างนี้ครับ นี่คือตำแหน่งเริ่มต้น ใครที่ยังเป็นตำแหน่งอย่างนี้คุณต้องอัปเกรดให้สุดครับ อย่าไปเป็นนานถ้าเป็น silver นะครับ หรือ platinum emerald นะครับ คุณต้องพยายามที่จะอัปเกรดให้เป็น diamond ที่สุดครับ เพราะใครนำสี่ชั้นนะครับ แล้วก็ binary ให้คุณนะฮะจาก เก้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตำแหน่งสร้างอ่านี่แหละนะครับ ถ้าเป็น supervisor สิบสามจุดห้า ถ้าเป็นระดับ Director ขึ้นไปนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้สำคัญมากเลยเนาะ อยากให้ทุกท่านตั้งเป้าหมายที่ตำแหน่ง Director นะครับ เพราะว่าจะคูณให้เราต่อ ห้า วันคือ ห้าพัน เหรียญนะครับ ต่อ ห้า วันได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อเดือนหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทครับ ตำแหน่งที่ทุกท่านจะต้องโฟกัสให้เร็วที่สุดครับ ส่วนตำแหน่งอื่นถ้าเราโฟกัสเป็นนะครับตั้งหลักให้ได้อย่างนี้มันขึ้นอัตโนมัตินะครับ คุณจะได้รีนะครับตำแหน่งตัวเองเป็นตำแหน่งที่เป็นนะฮะ director ต่อเนื่องทุกเดือนครับ และมันจะโตขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายกลายเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ และสุดท้ายตรงนี้เราจะได้เดือนหนึ่งสิบล้านห้าแสนนะครับ และปัจจุบันยังไม่มี ใครรับนะเป็นตำแหน่ง President นะครับ อย่างมากอย่างผมกับผู้นำของเรานะครับอาจารย์นุ้ยนะครับ คุณมีสุขครับ เป็นตำแหน่ง SVP นะครับมีสามรหัสปัจจุบันนี้เนาะหลังจากนั้นไม่พอนะครับ เนื่องจากว่าเรามีข้อที่สี่ครับ ที่บริษัท เอ เอฟ เอส จ่ายให้เราในทุกสัปดาห์นะครับเอามาดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ข้อนี้นะครับอ่าให้ดูตัวเลขเลยนะครับ ถ้าวันนี้เกิดมี ซี วี แบบนี้เกิดขึ้นในองค์กรซ้ายขวาแล้วนะครับมาดูนะครับ ฝั่งนี้มีน้ำหมื่นหนึ่งฝั่งนี้มีห้าหมื่นวิธีการที่บริษัท เอ เอฟ เอส เขานะครับ ประมวลผลให้เราเพื่อจ่ายอ่าเลขสิทธิ์ให้เรานะครับมาดูนะครับ สมมติคนนี้คือตัวเรานะครับ เราจะเรียกว่าทีมแข็งหรือทีม strong กับทีมเอ่อทีมอ่อนนะครับซ้ายขวาได้แหละนะครับ อาจจะสลับไปสลับมานะครับไม่ได้ fix แบบนี้นะครับ จะดึงคะแนนที่มีห้าหมื่นเนี่ยให้มัน balance กับที่มันมีหมื่นหนึ่งครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็คูณให้เราตามเต็มที่ตามสูงสุดขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็คูณกลับมาที่ สามสิบห้า บาทครับ เราจะได้รับเฉพาะข้อนี้ข้อเดียวครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับในข้อนี้นะค่าแนะนำไม่เกี่ยวนะครับ ข้ออื่นไม่เกี่ยวนะครับ และก็ยกคะแนนที่ให้ที่เหลือ สี่หมื่น เนี่ยยกไปให้ในวันที่ ยี่สิบหก วันพรุ่งนี้นะครับ และก็จ่ายให้เราเต็มที่จะข้อข้อนี้ข้อเดียวเดือนละสิบล้านห้าแสนครับอนาคตนะครับ ฉะนั้นเดือนละล้านใครๆก็ทำได้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับ ที่มาดูว่าวิธีการคำนวณข้อนี้นะครับ ข้อสามเนี่ยเขาคำนวณแบบไหนบ้างให้ดูนะครับ โครงสร้างของมันให้ยกตัวอย่างครับ นี่คือโครงสร้างนะครับ จะเริ่มสตาร์ทใหม่ทุกเดือนคือวันที่หนึ่งถึงห้าเขาเรียกว่าหนึ่งรอบครับ ตอนนี้เขาตั้งแต่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนเขาจะคูณตั้งแต่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ รอบที่สี่นะฮะรอบยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ก็คือรอบที่ห้า ยี่สิบหกถึงสิ้นเดือนก็คือรอบที่หกครับ นี่ครับ แสดงว่าเดือนเราได้หกรอบครับ มาดูครับ สรุปว่าเราจะมีโครงสร้างแค่ซ้ายกับขวาให้ผมเรียนครับเรียกว่าเป็น smart plan เองให้เราทำกันง่าย จ่ายเลขสิทธิ์ให้เราตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ด สิบสองคือข้อนี้หมดนะครับ อยู่ในโครงสร้างนี่แหละนะครับ มาดูครับ สมมติว่านี่เกิดเรามีซ้ายขวาแบบนี้ครับ วิธีการเขาก็จะคำนวณให้เอา balance กันนะคะแนน balance กันนะครับ นี่ครับ ยกคะแนนที่อ่อนมาแล้วก็เอาคะแนนที่มาลบแล้วก็เหลือเท่าไหร่ยกไปให้ในวันพรุ่งนี้อย่างนี้ลักษณะนี้ครับ แล้วก็คูณให้เรานะครับ คูณที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดครับ เราจะเราจะได้รอบนี้ก็คือ สองพันแปดร้อย เหรียญนะ แต่คูณที่ สามสิบห้า เราจะประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เฉพาะข้อนี้ข้อเดียวนะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เกิดว่ามีแบบนี้ครับ แสดงว่าฝั่งนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ แสนหนึ่ง ฝั่งนี้มีแสนแปด เขาจะเอามา balance กันครับ แล้วก็ยกไปเหลือที่ให้ แปดหมื่น ในในวันที่หนึ่ง เท่าไหร่ครับ เดือนหนึ่ง อ่า สิงหาคมนะครับ แล้วก็จ่ายให้เราแบบนี้ครับ แบบนี้ไปเรื่อยครับ สลับไปสลับมานะครับ ไม่ fix นะครับ แสดงว่ามันสามารถที่จะสลับไปสลับมาตามโครงสร้างของเรานะครับ และก็สามารถรับข้อที่สูงสุดนะครับ ต่อเดือนต่อ ห้า วัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทครับ ต่อเดือน สิบล้านห้าแสนครับ ต่อปีครับ หน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับท่านสามารถรับแน่นอนครับในอนาคตข้างหน้าครับในโครงสร้างแบบนี้แหละแต่ที่สำคัญมากกว่านี้มันยังไม่หมดแค่นี้สิหลังจากที่เราได้ไปแล้วยังมีใครครับในโครงสร้างซ้ายขวาเรายังมี gen หนึ่ง gen สอง gen สาม gen สี่ gen ห้าเราด้วยและบริษัท เอ เอฟ เอส ก็จะมาจ่ายเราในข้อที่สี่เพิ่มครับเราเรียกว่า matching ครับจ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกประมาณห้า gen ครับแบบนี้ครับอ่าดูนะสมมตินี่คือตัวเรานะครับอันนี้จ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Emerald ขึ้นไปนะครับสมมติว่าเรื่องคือลูกเรานะฮะเราเป็นเราเราแนะนำ A เข้ามาอย่างนี้นะครับนาย A คนนี้นะครับรับรายได้เฉพาะเดือนนี้นะฮะสมมติยกแต่งทั้งเดือนแล้วกันเนาะทั้งเดือนเขาได้ทีมอ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะทุกท่านว่านะครับเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นาย A คนนี้นะครับมีรายได้ทีมอ่อน หนึ่งหมื่น บาทนะฮะตลอดทั้งเดือนนะครับบริษัท เอ เอฟ เขาสแกนดูปั๊บเจอแล้วนะครับจ่ายให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับก็คือ หนึ่งพัน บาททำให้หลายท่านที่ได้เงินเพิ่มนะฮะตรงนี้ ไม่มีซ้ายมีขวาขอให้เป็น gen เรานะครับไม่มีซ้ายมีขวานะครับบางทีอาจจะเจอคนเก่งที่เข้าใจและเข้าระบบนะฮะและเขารับเราได้รับเราก็จะได้อ่าเขาเรียกสิ่งนี้ด้วยนะครับข้อนี้นะครับอ่าไม่หมดนะครับยังต่อเปิดเรามีใน B ด้วยอยู่ด้านขวาด้วยใช่ไหมอยู่ด้านขวามือคนนี้เบอร์คนนี้เป็นคนที่มี active ครับเข้าระบบตลอดเวลานะครับเขาเข้าใจว่าโครงสร้างนี้ใครๆก็ทำได้นะครับเมื่อเขาเข้าใจปั๊บก็เอาทีมงานเข้าระบบให้นะครับเมื่อเข้าระบบปั๊บเขามีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทบริษัทเอฟก็จ่ายเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาทครับแล้ว เอ เอฟ จ่ายไปไม่ให้เรานะครับนะฮะสูงสุดต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งคนนะครับนะฮะก็คือ หนึ่งแสน บาทแต่จ่ายลึกไปเหมือนห้า gen ครับยิ่งใครมีลูกองค์มีมีเรียกว่ามีสายเลือดเยอะมีลูกหลานเยอะรวยในโครงสร้างซ้ายขวาตัวเองนะครับผมจะสรุปให้ดูตัวเลขครับถ้าสมมติอีกประมาณห้าปีข้างหน้าบริษัท เอ เอฟ เข้าตลาดทรัพย์มาดูตัวเลขที่จะเกิดขึ้นครับนี่ครับข้อนี้บริษัทก็จะเริ่มจ่ายเราเฉพาะตำแหน่ง Emerald นะครับหนึ่ง gen ถ้าเป็นตำแหน่ง Diamond จ่ายสอง gen ถ้าเป็นตำแหน่งสร้างเห็นนะฮะนี่สำคัญมากเลยนะถ้าเป็น Supervisor จ่ายประมาณสาม gen ถ้าเป็น Director จ่ายประมาณสี่ gen นะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งอ่า Senior Director จ่ายประมาณห้า gen ครับเอามาดูตัวเลขถ้าสมมุติเราจินตนาการต่อว่าอีกประมาณเดือนหน้าเราก็จะเป็นตำแหน่งอ่า Senior Director นะครับมาดูตัวเลขที่บริษัท เอ เอฟ จ่ายให้เรานะครับมาดูนะครับนี่ครับสมมุติว่าเราเป็นเลยนะนะครับจินตนาการว่าเราเป็นตำแหน่ง Senior Director เดือนนี้แหละไม่ต้องรอเดือนหน้าเลยนะครับวันนี้มาดูซิว่าเกิดเรามีลูกสปอนเซอร์ตรงสิบคนครับที่อยู่ไส้ห้าขอห้าของเราที่ Active นี่แหละนะครับและสมมุติทุกคนครับก็มีได้ประมาณเดือนละหมื่นพอละหนึ่งหมื่นบาทนะครับแน่นอนครับก็คือคนละพันหนึ่งถูกไหมเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นก็คือพันหนึ่ง แต่มันคูณด้วยจำนวนสิบคนครับบริษัทก็จ่ายให้เราเท่าไหร่ครับเพิ่มอีกหมื่นบาท จากโครงสร้างซ้ายขวาที่เราได้ไปแล้วนะครับสรุปก็คือ หนึ่งหมื่น บาทครับทีนี้อย่าลืมว่าเรามี gen สองด้วยใช่ไหมครับเพราะเราใช้กฎทวีคูณนั่นเองครับเมื่อเรามีลูกสิบคนนะครับลูกเราสิบคนก็ทำแบบเราเขาก็จะได้แบบเราครับและแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีลูกนะฮะสิบมีหลานร้อยคนครับสมมุติว่าคนละพันบาทเหมือนกันเขาแสดงว่าเขาได้ประมาณคนละหมื่นเราได้ประมาณพันนึงถูกไหมครับอ่าเอฟจ่ายเราเนาะคูณจำนวนร้อยคนเราได้อีกแสนนึงครับซึ่งปัจจุบันครับผมก็รับข้อนี้เดือนละเจ็ดหลักนะครับบอกเลยเนาะยังไม่หมดนะครับเราก็มี gen สามด้วยถูกไหมเพราะเรามี gen สอง สิบร้อยคนทำแบบเดียวกันครับ เลียนแบบครับ copy ครับ เมื่อเราทำแบบนี้ได้แน่นอนครับก็จะมี gen สามประมาณ หนึ่งพัน คนครับไอ้หนึ่งพัน คนนี้ครับเขาก็ได้รับค่าเรียกสิทธิ์เท่าเราคนละหมื่นบาท แต่ว่าบริษัท เอ เอฟ จ่ายให้เราคนละพันหนึ่งครับเจ็ดหลักแล้วนะ แต่อย่าลืมว่าบริษัท เอ เอฟ จ่ายให้เราถึงเท่าไหร่ครับห้า gen ครับห้า gen ครับเหมือนกันครับ สมมุติมีประมาณหมื่นคนในอนาคตครับ เราจะรับอีกประมาณสิบล้านนะครับ และที่สำคัญมากนี่เกิดเรามีห้า gen นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์รวดอีกแล้ว คูณด้วยจำนวนเท่าไหร่ครับหนึ่งแสนคนในอนาคตครับ และเราก็จะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยล้านนะครับ แล้วสมมุติติ๊กต่างว่าอีกประมาณสักห้าปีข้างหน้าบริษัท เอ โฟร์ เอส เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ และตอนนั้นเราก็จะเติบโตแบบเอา infinity เลยนะครับ ผมสมมุติว่าอ่าเรามีรายได้ประมาณคนละหมื่นบาทได้ไหมเพิ่มอีกคนเป็นหมื่นไหมครับถ้าเป็นหมื่นบาทผมจะรับข้อนี้ข้อเดียวเดือนละพันล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าอีกสักสิบปีสิบปีข้างหน้าเกิดว่าผมนะครับ ทุกคนเป็นอ่าอะไรครับ เป็นโอเป็นตำแหน่ง วี พี หมดเลย และผมได้รับทุกคนคนละแสนหนึ่งแล้วผมจะรับข้อนี้หมื่นล้านนะครับ แต่ผมว่าเอาง่ายๆเลยกันนะ ขอให้ผมได้รับคนละประมาณ แค่ทั้งหมดที่ผมขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พอละทุกท่านว่าเปลี่ยนไปได้ไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไม่หมดนะทุกท่านนะครับ อันนี้เฉพาะแค่รายรายสัปดาห์นะนะครับยังนักขนาดนี้เลยนะครับ ลองตั้งเป้าหมายที่เอฟประมาณ ห้า ปีดูสิครับ รับแน่ๆเดือนหลักล้านตลอดชีวิตของเราครับ